รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O ทางในฟาร์มเขาเห็น E I E I O รถกากากากกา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 รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O E I E I O E I E I O รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E I E I O E I E I O E I E I O E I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  O
ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Get Kae Channel นะครับ เราก็มาเริ่มคลิปกันที่หาดอมรานะครับ ก็อยู่ที่สุดครับนี่เองปากน้ำนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งครับ ที่ยามเช้าจะมีคุณลุงลุงนะครับ จะมาออกกำลังกายกันนะครับ ก็นะครับนี่เป็นบริเวณรอบๆของหาดอมรานะครับ ก็จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับ ของตำบลท้ายบ้านนะครับ ก็อยู่เส้นท้ายบ้านเรานี่เองครับ วิ่งมาสุดทางท้ายบ้านเลยนะครับ เราก็จะมาเจอหาดอมรานะครับ ครับ ตอนนี้เป็นอากาศยามเช้านะครับ เป็นเวลาหกโมงห้าสิบนาทีนะครับ ซึ่งอากาศดีมากเลยนะครับ ตอนนี้แดดไม่ออกนะครับ มีท้องฟ้ามีเมฆครับนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ที่อยู่ติดกับปากอ่าวเรานะครับ ปากอ่าวของปากน้ำเรานะครับ ก็วันนี้เราพาเจ้า นี่เลยนะครับ เราพาเจ้าชีต้าดำนะครับ เจ้าชีต้าดำเทาของเรานี่เองนะครับ ขับมาทำรีวิวทำคลิปนะครับ ก็หลังจากที่เราได้นะครับ modify กล่องไฟนะครับ เป็นกล่อง แอล เอส ปลั๊กเดียวนะครับ กล่อง แอล เอส ปลั๊กเดียวนะครับ เรา modify คือผ่าสองจุดนะครับ เป็นผ่าปลดรอบนะครับ อีกจุดหนึ่งทำให้ท้ายไหลลึกนะครับ ก็มีพี่แนะนำมานะครับ อืม พี่คนนี้นะครับ บอกหมดทุกอย่างนะครับ ไม่กักเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับ ก็เราก็ทำตามพี่เขานะครับ ก็เราก็มาทดสอบการขับขี่เมื่อกี้ที่ขี่ออกมานะครับ ขับออกมานะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่เราอยู่ระหว่างช่วง run-in นะครับ ตอนนี้เจ้าชีต้าดำนะครับ ก็ใส่เสื้อตัว อี ซี สีดำนะครับ ก็เป็นลูก standard size ห้าสิบนะครับ ก็คือ ห้าสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็เพิ่งคว้านมานะครับ run-in ได้ยังไม่ถึงร้อยโลนะครับ ก็ยังซัดไม่ได้นะครับ ก็วิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ยกคันเร่งนะครับ ส่วนคาบูนะครับ ก็คาบูอย่างที่เคยรีวิวไปก็เป็นคาบูเดิม คาบูเดิมนะครับ คาบูเดิม ลีด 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 ไม่รู้เดิมหรือเปล่านะครับ เห็น เลขอะไรไม่รู้นะครับ ก็ เพราะว่าใช้ดีนะครับ ก็อย่า ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ นะครับ ก็สำหรับ วันนี้ช่อง Get Kae Channel นะครับ ก็ฝาก ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มาทำคลิป ขับรถนะครับ ทดสอบ กล่องพานะครับ ก็ขับมา ที่หาดอมรานะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ก็สำหรับ ช่อง Get Kae Channel นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกระบะชีต้าคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเรามีคลิป ทำอย่างอื่นนะครับ เราก็จะมาลงให้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับ ชมนะครับ ติดตามช่อง YouTube ของ Get Kae Channel นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนะครับ สำหรับช่องนี้นะครับ ก็เราจะเป็นช่องของ สองที เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็วัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับ ก็ฝาก ทุกท่านไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับช่อง Get Kae Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้เราก็จะขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันนิดนึงนะครับ
Mister Snake on the mix.